สวัสดีครับ
ครับลูก
เก็บผักไว้ทำกับข้าวครับ
ครับผม
ต้นหอมครับ
อ๋อต้นหอม ต้นหอม
ผักเลย
ไม่เป็นไรครับ ใส่อันนึงไหมเก็บต้นหอมอีกไหม
ก็เก็บนะ
โอเคพอดีแล้วละ
แล้วก็
แล้วอันนี้อะไรครับผม
อัน ผักชีครับ
ครับอะไรนะพูดอีกทีสิ
ผักชีครับ
<laughs> ต้นยาวมากเลย
ต้นยาวใช่ ว้า
โอเคเป็นผักชีที่ต้นยาวมาก โอเค แล้วพรุ่งนี้โอเควางเลยลูก
พรุ่งนี้อะไรคะ
วางครับพรุ่งนี้เราจะมาเก็บไอ้นี่เนาะอะไรเขาเรียกว่า
เดี๋ยว
ดิวภาษาไทยคือผักชีลาวเดี๋ยวเราจะ
ผักชีลาว
ทำอ่อมกันนะพรุ่งนี้
กันก็ กินเลยได้ไหมคะ
กินได้เอาสิชิมใช่ไหม
อยากชิมค่ะ
โอเค
เอาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูก
วันนี้เราทำหมี่เกี๊ยวค่ะ
ทำหมี่เกี๊ยวใครเป็นแรงบันดาลใจให้ในการทำหมี่เกี๊ยวเนี่ย
อากงค่ะ
<laughs> เพราะว่าอะไรเพราะอากง
พวกอากงกินน้องจีอยากกิน
มันใช่
ค่ะ
เพราะเวลาอากงคุยกับหนูตอนเช้าๆหนูถามอากงกินอะไรมาครับเมื่อเช้า
ลูกอากงบอกลูกน้องจีอยากกิน
เนื้อข้าวมันไก่อากงก็กินน้องเจก็อยากกินตาม <laughs> รักลูกนะครับ
รักนะคะ
สนุกไหมครับลูก
สนุกมาก น้องจีคล่องมันก็สนุกมากกว่าอะไรอีกเลย
มากกว่าการดูการ์ตูนไหม
ก็เยอะ 1 million% เยอะมากกว่าอีกค่ะ
ครับลูก ติดได้แล้วมั้งลูก สวยงาม
อันนี้เป็นหมูเลยกุ้งจะไม่ได้
วิวเนื้อลูกวัว
เออวิวใช่ใช่ใช่กุ้งอ๋อ อืม
เก่งอะทำคล่องมากรู้แล้วเนี่ยนายทำ
ขอบคุณค่ะ
กับ
อันนี้เป็นวิวอันนี้เป็นพร
กุ้ง
กุ้งใช่
กับเนื้อลูกวัว
ฮู้ฮู้
โอ้โหทำได้เยอะมากคุณคะ
เดือดเยอะมากกว่ามาม่าอีก
เยอะแล้ว
สวัสดีครับ
ครับลูก
หมี่เกี๊ยวค่ะ เป็นผัก อร่อยครับ กินหมด ต้องลอง
เนี่ยแหละเรียกหมี่เกี๊ยว
น้ำมาเรียกหมี่เกี๊ยวค่ะ
โอ้ยออกสื่อด้วยลูกหมี่เจียว ลองกินเกี๊ยวสิเกี๊ยวอร่อยไหมทำเองกินเอง